สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะย้อนดูที่ ลาวพัฒนาเนาะ ประจำวันที่ 9/5/68 วันศุกร์ ลืมเขียนวันศุกร์ก่อนเนาะ เอาที่ 2 เลขออกไปที่ 2 3 4 4 0 9 ดูแนวทาง ยังไม่รู้ด้วยว่ามันจะตัวไหนแต่เอาสูตรนี้มาลงก่อน ลองดูมันจะเข้าไหม พันหนึ่งครั้ง ร้อยบน 10บน2ครั้ง หน่วยบน2ครั้ง เอา110หน่วย บวก9คงที่ ก็คือ 4 บวก 4 บวก 0 บวก 8 เพราะว่า2ครั้ง 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ 6 บวกไป2แต้มก็ได้ 8 4 0 9 9 8 กับ 4 เป็น 12 2 3 จับคู่กันก็คือ 68 62ไหม 63 82 83 เลขเข้าไปที่ 62 บนล่าง มันจะมาเป็นบนเป็นล่างสลับกัน แต่ก็ทำซื้อตัวเองอยู่คนเดียวเรื่อยๆอยู่ เข้ามั่งหลุดมั่งเป็นธรรมชาติของมันเนาะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 8 1 6 2 7 9 เป็นบนล่างเลยสุด เหมือนเดิมพันหนึ่งครั้ง ร้อยบวกหนึ่งครั้ง 10 2ครั้ง หน่วย2ครั้ง บวก9คงที่ เอาตามนี้แหละ ก็คือ6บวก2 7 2 14 9 2เป็น8 2บวก7บวก9บวก9เลขไม่เยอะ FC เอาเลย มันเข้ามาอยู่ แต่ย้อนหลังยังไม่รู้8 2เป็น10 4 2เป็น10ได้0บวก2เป็น2 9บวก9เป็น18 8เป็น10ได้7 8จับคู่ก็คือ07 08 27 28 4หางบนล่างเลยในนี้08ก็เข้า27ก็เข้า แต่ว่ามันเป็นล่าง แต่ก็เข้าบนด้วย1 2 6 7 8 0 2 7 1 2 6 7ว่าจะทำหลักร้อยชนแต่มันไม่ได้เลย หลักร้อยมันก็มาที่8เลยเนาะ8เลย890หลักร้อยเอาเสียนทำเลย เพราะว่านี่มันจะชอบมาทางเลขล่าง890มันมาที่8 2 3 4มันมาที่2 6 2 0 8มาด้วยกันเลย ต่อมาที่เราจะเอา ก็คือ870 827 870 827 พันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้ง10 2ครั้งหน่วย2ครั้ง101ครั้งบวก9คงที่ตามนี้แหละ 0 บวก 8 บวก 4 บวก 4 8 บวก 2 บวก 7 บวก 9 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ 6 บวก 2 เป็น 8 8 9 0 7 7 7 7 8 2 3 หลักร้อยจะเป็น 8 อยู่ <laughs> จะเป็นล่างหรือจะเป็นบน บนล่างนะคะ 9 บวก 7 เป็น 6 6 7 6 7 6 7 8 7 จะมา 8 7 ไหมนี่ ผิดถูกขออภัยด้วยจ้ะ ตามนี้เลยเนาะ ผิดถูกขออภัย แต่ทำดูมันก็ได้อยู่ จับคู่คือ 6 6 6 7 8 6 8 7 เน้นที่ 8 7 ไม่แน่นะ วันศุกร์มันจะเบิ้ลมาเป็น 6 6 นี่แหละ หลักร้อยก็คือ 8 หลักร้อยมันก็คือ 8 แต่ยังไม่ได้รู้ว่ามันจะเป็นบนหรือล่าง แต่มันเป็นล่างล่างล่างมาเข้าบนนี่ ตัวนี้ อันนี้มันจะมาเป็นล่างมัน อีกสูตรหนึ่งเลยจะแถมให้ เพราะว่ามันมี 2 สูตร จะเอา 8 4 8 5 2 4 2 5 อีกสูตรหนึ่งดิ แต่ไม่ได้ลง แต่จะลงให้แค่นี้แหละ เดี๋ยววันจันทร์เจอกันใหม่ <laughs> จะลงให้เต็มๆเลย 3 สูตร 8 7 จะมา 8 6 7 เอา 825 เนาะ หลักร้อยมันเป็น 8 นี่ ชอบ 8 825 หลักร้อย 825 อันนี้คิดว่ามันจะเป็นล่างนี่ จะเป็นบนนี่ 867 สองหาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แคปไว้ลุ้น อันนี้อีกสูตรหนึ่งดิ นี่สูตรหนึ่ง ตัวนี้สูตรหนึ่ง สองสูตรแต่เอาให้ลงคลิปเดียวกัน เพราะว่ามันหมดเวลาลงแล้ว <laughs> มันหมดเวลาลง จะลงแล้ว เดี๋ยววันจันทร์เจอกันใหม่ ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า